การสั่งไปวัวครับการสั่งไปวัว หัวต่อเขานะหัวต่อเขานะครับ ฝ่ายแดงนี่แก่นเพชรยอดดอยนะครับลูกหมูนะ ขวัญใจน้องสโนสุโขทัยนะครับพบกับแก้วมังกรนะ แก้วมังกรเป็นน้ำเงินนะครับเย็นๆทั้งคู่ครับเย็นๆทั้งคู่ ขวัญใจปลาแขมไม้นะครับ ชิงกัน100,000ครับชิงกัน100,000นะ ดำทิ้งไป แดงทีม เอ้ยดำทีมไป ไอ้แดงติดนะทีมดีนะตัวแดง มือแดงมือดำมือแดงมือดำนะครับมือแดงมือดำมือแดงมือดำ มือแดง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  แดงลูกหมูนะแดงลูกหมูนะครับ ตัวใหญ่กว่านะครับใหญ่กว่า แต่เขากว้างกว่านะ ตัวเขากว้างกว่านะครับ จ้องหน้ากันอยู่นะจ้องหน้ากันอยู่
อยู่เข้าเนื้ออีก
จ้องหน้ากันอยู่นะครับ
เดี๋ยวทีเดียว
เอ้ย แดงจีไปแดง ห้อยไว้แดงห้อยไว้ แดงท่อแดงท่อ ยังมาไปนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหัวห้างหัวห้างหัวห้าง เฮ้ยไอ้ดำมาไดไอ้ดำมาได เฮ้ย เฮ้ย เข้ากับมาเข้านะตัวดำนะ เฮ้ยแดงอีเดิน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 
น้องเตะครับเตะครับ
ดำเข้าไปนะดำเดินเข้าไปนะ
มา ตามก็อย่างนี้
ดำขี้นะดำขี้นะดำขี้นะ
ตัวเดี๋ยวเข้าเนื้อแน่ว่ะ
เฮ้ย แดงอีเดิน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 
เดี๋ยวเราได้อยากกินก็เกี่ยวมา
ไอ้ดำมาจะได้
เดี๋ยวให้เขาเคลียร์
หัวสองไม้นะหัวสองไม้นะเกต ตัวแดงตัวต่อนะครับตัวแดงตัวต่อนะ
เดี๋ยวบอกเร็ว บอกไฟสั่งเลยดิไฟไม่สั่งแล้ว
แดงเข้าไปครับนะไปเลี้ยงไฟแดงเข้าไปครับนะครับ คำติดนาคำติดนา คำมาดำจี้ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย แดงมาจะได้เอาแดงมาจะได้ เฮ้ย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  แดงต่อราคาอะไรต่อไปแดงนะราคาอะไรต่อไปแดงนะ งัวต่อหัวนะงัวต่อหัวนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดำกันเตือนนะครับดำกันเตือนนะ ไอ้ดำแค่ไป ดำแก้วมังกรนะครับคนใจปลาแข็มใหม่ไฟแดงนี่แก่นเพชรยอดดอยนะครับเอ้ย เอ้ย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 ดำขี้มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาลูกหมูเอาหน่อยลูกหมูเอาหน่อย
แดงต่อแพงนะแดงต่อแพงนะเฮ้ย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 
เอาลูกหมูเอา
ไอ้แดงแค่ไป แดงแค่ไป เฮ้ยดำเดินดำเดินดำไปแล้วไปแล้วดำวิ่งดำวิ่งดำวิ่งแดงได้มาเดียวแดงได้มาเดียวแดงได้มาเดียวเอ้ยเอ้ย โอ้ ม้วนเดียวเลยจ้ะสมาชิก ม้วนเดียวเลยสมาชิก เกียรติฝ่ายดำนะเกียรติฝ่ายดำนะ เกียรติฝ่ายดำนะเกียรติฝ่ายดำนะแดงได้มาเดียวแดงได้มาเดียว
ไอ้ทำไมชนะไม่ใช่ตัวนี้ เล่นตังเยอะวะ
แดงได้มาเดียวแดงได้มาเดียว
เอาบอลสั่งนกหวีดเลยเตรียม
หัวดำคำติดนาคำติดนายังพอมีเวลานะครับยังพอมีเวลานะ
น้องเนียว น้องเนียวทำไมตัวชนะไม่ใช่ตัวที่เล่นตังเยอะ
คำฝ่ายดำเข้าไปครับคำฝ่ายดำเข้าไป ก็น่าจะมีปัญหายอมนะครับยอมแล้ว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 6 นาทีนะครับ6 นาทีนะ ฝ่ายแดงนะครับ แก่นเพชรยอดดอยนะครับลูกหมูเราเป็นฝ่ายชนะนะครับ
เฮ้ยยี่ได้ง่ายจังวะ